สวัสดีครับ ผมบอสมิกนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mix Pollen ผลิตภัณฑ์เกสรดอกไม้สกัด ชนิดผงชงดื่มนะครับ มีส่วนผสมของละอองเกสรดอกไม้นะครับ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีสารสกัดจากเบอร์รี่นานาชนิดนะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการขจัดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆ ยิ่งในยุคโควิดเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยต้องดูแลองค์กรที่จะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้ ต้องมีพนักงานหลายร้อยคนครับ ที่ผมต้องดูแลบางครั้งเนี่ยเราเหนื่อยเราเครียดเนี่ยต้องการตัวช่วยที่จะมาช่วยเราให้ทำงานแบบสดชื่น กระปรี้กระเปร่านะครับแล้วก็พร้อมขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้านะวันนี้บอสเองก็เลือก Mix Pollen ครับเป็นอาหารเสริมคู่กายที่จะดูแลสุขภาพบอสในยุคโควิด ยังไงก็ขอฝาก Mix Pollen ไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ Hashtag ขาดบิ๊กไม่ได้